ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับ I am Samurai คนนี้เนาะมาวันนี้ก็ผมจะพาไปดูนะครับโปรเจกต์ gokujo โปรเจกต์ใหม่ ซึ่งจะมาในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย ไป
ทุกคนเวลาสนุกกันแล้ว
นี่ครับผม ผมก็มาอยู่ในหน้า มอด gokujo แล้วนะครับ ก็ชื่อก็ gokujo sengoku นะครับ อ่า ผมจะเรียกแบบนี้แล้วกันนะ ซึ่งก็จะมาในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ คำคำนิ่งนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภาพนี่ ภาพนี่แบบโอ้สวยมากเลยนะครับ มีดอกซากุระด้วยตรงนี้ นี่เป็นฤดูกาลด้วยนะครับ ฤดูหนาว ฤดูอะไรเนี่ย ร้อนเหรอ ไม่รู้นะครับ อันนี้น่าจะร้อน อันนี้น่าจะใบไม้ผลิหรือเปล่า อันนี้หน้าฝนหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะ เดี๋ยวผมพาไปดูพวกชุดเกราะอะไรต่างๆนะครับผม พาไปดู ไม่นะครับ อันนี้เป็นตระกูลต่างๆนะครับ ก็มีเยอะมากเลยนะ คือมีเยอะมากๆจริงๆอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้านะครับ อ่า ประมาณ สี่สิบห้า ไม่รู้ว่ามันจะมีหน้าต่อไป นี่มีหน้าต่อไปด้วย คือมีเยอะมาก ก็น่าจะอิงจากชีวิตจริงด้วยนะครับ เออ คือไม่ได้มีการแต่งเลยนะมอดนี้ รู้สึกว่าเขาจะอิงจากชีวิตจริงๆเลยนะครับ ทุกอันเลย อ่า นี่ก็เป็นแมปนะครับ ก็นี่เขาก็ทำก็โอเคนะ แมปจริงๆตรงนี้ไม่ต้องสวยมากก็ได้นะครับ เพราะว่าบางเครื่องแม่งหน่วงไง จริงๆนะ บางเครื่องมันหน่วงจริงนะครับ ไม่ต้องสวยมากก็ดี โอเค นี่ก็เป็นชุดเกราะนะครับ นี่ คือมันดูมีมิติขึ้นจริงนะ เนี่ยมันมีอะไรมาติดตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเขาทำให้มันขยับได้นี่ผมว่าไม่โคตรเท่เลยจริงปะ เออ ไม่นะครับ เนี่ยมันดู สาม ดี ขึ้นหมดเลยนะทุกอย่างเลย แม่งเจ๋งมากเลย โอเค ต่อไปต่อไป ตื่นเต้นนะ นี่ครับเป็นชุดเกราะสีทอง อ่า นี่ก็ดูสง่า โอเค ต่อไปต่อไป นี่เป็นดาบนะครับ โอ้โห มอดนี้ทำดาบสวยมากจริงๆ ยกให้เขาจริงๆนะครับ นี่ คือดาบแม่งเหมือนเจ๋งมากเลย ยิ่งเล่มเล่มสีดำเล่มนี้นะครับ เห็นป่ะ คือมันมีลายฮาร์มอนอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ มีร่องเลือดด้วย มีลายฮาร์มอนแบบสวยงาม โอเค จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ดาบ เดี๋ยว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  โอเคนะครับ นี่ อันนี้คือพวกกระบังมือนะครับ เออ กระบังมือ นี่พวกด้าม แล้วก็มีตรงปลายด้วยนะครับ อ่ะ กระบังมือนี่เขาเรียกว่าซึบะนะครับ เออ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค แต่ผมยังไม่เห็นอาวุธอื่นเลยนะ เห็นแต่คาตานะนะครับ โอเค นี่ เออ แต่เขาทำสวยจริงนะ คือละเอียดมากนะครับผม ไม่เก่งมากในเป็นลายมังกรด้วย โคตรเท่เลย <laughs> มังกรซะด้วย โอเค โมเดลดาบจะประมาณนี้นะครับ เท่มาก โอเค อันนี้เป็นชุดของทางใครเนี่ย เขามีบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไม่รู้จักอ่ะ เป็นโชกุนเหรอ อ่า โตชิเตะนี่ โตชิเอะนี่คือใครอ่ะ มา อิดะ อะไรโทชิเอะเหรอ เป็น ผู้นำตระกูลอะไรสักอย่างนะครับ โอเค อันนี้คือแบบใหม่ อันนี้คือแบบเก่า ใช่ไหม อันนี้คือแบบเก่านะครับ แบบใหม่นี่ก็ยาวกว่าเดิม ข้างล่างมันยาวกว่าเดิมแค่นั้นแหละ แล้วก็มีตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรไม่รู้นะครับ โอเค นี่เป็นของโตโยโตมิฮิเดโยชินะครับผม เป็นทหารคนสนิทของทางด้าน โอดะโนบุนากะนะครับ เผื่อใครไม่รู้จักนะ เป็นทหารที่จงรักภักดีแล้วก็มีความเก่งมากนะครับ เออ นี่โตโยโตมิฮิเดโยชินั่นเอง นี่ก็เป็น เฮ้ย เดี๋ยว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  อ๋อ เป็นชุด ของเขาเหมือนกัน ผมตกใจ ผมนึกว่าคนละคน ไม่ใช่นะครับ เป็นของคนเดียวกัน อันนี้เป็นส่วนเสื้อ เป็นเสื้อนะครับ อ่า เสื้อแบบตัดแขนออก เป็นของโตโยโตมิฮิเดโยชินะครับผม โอเค อันนี้ใครเนี่ย คานิซุกุ ใครอะ นาโอเอะเหรอ ชื่ออ่านยากนะครับ คนสมัยก่อน แต่โอเคเท่ดี คานิซุกุนะครับ ของคานิซุกุ นี่อันนี้เป็นของทาเคดะชินเงนนะครับ อ่า เขานี้ไม่รู้จักก็แปลกแล้วนะครับ ชายผู้ยิ่งใหญ่ เรียกได้ว่าถ้าเขาไม่ตายก่อนนะครับ โอดะโนบุนากะก็คงชื่อมาถึงทุกวันนี้เลยนะ เขาที่สุดยอดจริงๆนะครับ ยิ่งใหญ่มากคนนี้ โอเค ต่อไปเป็นของคุโรดา คัน อะไรนะ คาเบอิเหรอ ใครวะ ไม่รู้จัก โอเค แต่เขาถอดโมเดลมาจากชีวิตจริงเลยนะครับ นี่ มีภาพประกอบด้วย คุโรดะ ตระกูลนี้ชื่นคุ้นนะครับ แต่คนเนี้ยผมไม่รู้จักเลย น่าจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในยุคนั้นแหละของโอดะแล้วมั้ง พอนี่มันยุคเซนโงคุนะครับ เออ โอเค อันนี้ก็เป็นฉากรบนะครับ นี่มีการยกธงแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่โคตรเท่ แล้วก็มีพระพุทธรูปด้วยป่ะ อ่า แล้วก็ต้นไม้สีแดงนะครับ นะ มีคนยืนแบบ ยืนดูอยู่ด้วย ไม่ไปช่วยเขายิงวะ อ่า ยืนดูเฉยเลย โอเค นี่เป็นของทาเคดะชินเงนนะครับ อ่า นี่โทกุกาวะอิเอยาสุนะครับ ผู้ชนะอ่าเขาคือผู้ที่ชนะ คือตระกูลโทกุกาวะเนี่ยอ่อนแอสุดเลยนะครับ ด้านการทหาร แต่ด้านการทูตที่เขาเก่งมากเลย เลยกลายเป็นผู้ชนะนะครับ ในสงครามเซนโงคุ คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ไม่ชนะ สุดท้ายกลายเป็นผู้ชนะ เออ ก็ประมาณนี้ครับ แม่งสมจริงมาก เขียนนี้เป็นแมปภายในเกมนะ เป็นโมเดลอะไรต่างๆ นี่ก็เป็นแมปนะครับ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเขาจะทำประเทศอื่นด้วยนะเนี่ย ถ้ามีก็คงมีเกาหลีกับจีนแล้วมั้ง อ่า นี่เป็นโมเดลของม้านะครับ นี่ก็โอเคนะ สวย แต่ผมไปรอดูในเกมทีดีกว่านะครับ ให้แน่ใจ บางทีเราดูตรงนี้แบบอาจจะสวยก็ได้ แต่ในเกมอาจจะแย่ก็ได้นะครับ ไม่แน่ไม่แน่ โอเค แต่ถ้าแบบได้แบบนี้นี่ โอ้ ดีมากเลยนะ ไม่เท่มาก นี่นะครับ โอ้ย สวยงาม นี่ ท่าจับดาบไม่เท่มาก เหมือนในไอ้นี่เลย โททวอลเลยนะครับ เออ จับดาบแบบบิดด้ามดาบออกไปนะครับ โอเค นี่มีไม้ไผ่ญี่ปุ่นด้วยเนาะ ทำฉากสวยมากจริงนะ เพราะเขาทำฉากเก่งมาก โอเค นี่ก็เป็นในเมืองนะครับ นี่มีการ์ดด้วย การ์ดอยู่สามคน อืม มีภูเขาอยู่ด้านหลัง เขาไฟฟูจิป่ะเนี่ย โอเค นี่เป็นท่านซามูไรนะครับ ยืนเท่ๆอยู่ อ๋อ นี่เป็นโมเดลดาบด้วยนี่ ดาบเท่มากเลย มอดนี้ ผมชอบดาบเขามาก ถ้าทำได้แบบนี้จริงๆนะ ไม่โคตรเท่ ผมบอกเลย โอเค นี่เป็นโมเดลเมืองต่างๆนะครับ มีการยกธงมาเหมือนใน Total War Shogun เลยนี่ เออ สุดยอดเลย นี่ครับ เป็นท่าชักดาบแล้ว โอเค ดาบที่ โอ้ย ดาบสวยจริงนะเนี่ย ไม่ได้อวยเลยนะครับ แม่งทำเท่จริง โอเค โมเดลเมืองจะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเมืองต่างๆนานา ฮิโรชิมะ อ่า ในเมืองฮิโรชิมะที่โดนระเบิดทิ้งใจ ที่โดนระเบิดไปนะครับ ในสงครามโลกครั้งที่สอง นี่ คามาโมโตะนะครับ เป็นเมืองล่างๆแหละ อยู่ทางใต้สุดเลย โอเค นี่เขาก็เดินชมนะครับ เดินชมให้ดูเซนไดนี่ เมืองของท่านดาเตะมาซามุเนะนะครับ
อันดับหนึ่งแห่งโอชูดาเตะมาซามุเนะทุกคนลุยเลย
อ่า ผมจะชื่นชอบคนนี้ที่สุดแล้วเนาะ ซามูไรผู้ยิ่งใหญ่ ใครๆก็ชอบ จริงปะล่ะ ชอบเขาสุดแล้วนะ ผู้ปกครองเมืองเซนไดนะครับ นี่นี่โอดาวระนะครับ เออ ของโอดะป่ะเนี่ย แถวๆนั้นนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเคครับผม สำหรับ mod gokujo นะครับ เซนโงคุ ผมเรียกงี้แล้วกันนะ gokujo sengoku ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เออ ซึ่งมันจะมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะ ซึ่งไม่ต้องถามว่าผมจะเล่นไหมนะครับ ผมเล่นแน่นอนนะ รับรองว่าเล่นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว โอเคครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ติดตามชมผมนะ ขอบคุณครับ เจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ไปแล้ว